อย่าเพิ่งตัดผมสั้นถ้าคุณยังไม่รู้ว่ารูปหน้าคุณเหมาะกับผมแบบไหน ทรงผมแต่ละแบบไม่ใช่ว่าใครตัดก็รอดนะครับ อย่าง buzz cut ยิ่งตัดกับคนหน้าเหลี่ยมยิ่งทำให้ดูคมเข้ม กรามชัดขึ้นโหนกแก้มชัดขึ้นทำให้ดูแมนดู masculine รูปหน้าวงรีตัดแล้วดูสะอาดเรียบเท่แบบมินิมอลและไม่ตะโกนส่วนคนหน้ากลมยิ่งตัดยิ่งดูกลมเข้าไปใหญ่ ทรง warrior cut นะครับที่สั้นด้านข้างตั้งด้านบนนะครับเหมาะสำหรับคนหน้าสั้นหน้ากลมเพิ่มความยาวด้านบนทำให้หน้าดูยาวขึ้นสำหรับคนหน้าเหลี่ยมที่มีโหนกแก้มชัดกรามชัดนะครับก็จะยิ่งเพิ่มความเป็น masculine ดูเป็นนักรบ เพิ่มความดุดัน เพิ่มความคมเข้มนั่นเอง spiky ญี่ปุ่นนะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยาก balance ใบหน้านะไม่ว่าจะเป็นคนหน้ากลมหรือคนหน้าสามเหลี่ยมนะครับก็สามารถตัดได้ หรืออย่างคนหน้าวงรีเนี่ยก็เข้าได้กับทุกทรงเช่นกัน ทรงสุดท้ายนะครับ drop cut นี่เป็นทรงที่มาแรงนะครับแถมยังสามารถปรับให้เข้ากับทุกใบหน้าได้ อย่างคนหน้ากลมเลยเซตเปิดหน้าผากตรงกลางขึ้นนะครับทำให้หน้าดูยาวขึ้นและผมด้านข้างสั้นประมาณหนึ่งแต่ไม่สั้นจนเกรียน ดังนั้นหน้ากลมเราควรตัดเป็น warrior cut spiky ญี่ปุ่นหรือ drop cut ส่วนหน้าเหลี่ยมให้ตัดเป็น buzz cut warrior cut และ drop cut หน้าไข่หรือหน้าวงรีนะครับให้เลือกตาม character ที่เราอยากได้นะครับยาวเราเลือกตัดเป็น drop cut ได้นะครับโดยไม่เปิดหน้าผากเยอะนะครับแล้วกดด้านบนให้แบนถ้าคุณเป็นคนที่เซ็ตผมบ่อยผมลีบแบนอยากให้ผมดูหนาขึ้นอยากทำความสะอาดและจัดทรงง่ายในเวลาเดียวกันแชมพูเพิ่ม volume ก็เป็นหนึ่งหนึ่งตัวเลือกหลังสระและเป่าทำให้ผมดูไม่ลีบแบนมีความฟูทำให้จัดทรงได้ง่ายขึ้น